คิดไว้ในใจว่าจะมี1หรือ2สาขาเท่านั้นเองที่ไม่ให้บางวิทยาลัยนี่เขาจำกัดแล้วนะ
ค่ะ
เฉพาะบางวิทยาลัยนะ
แล้วก็บางสาขาด้วย
และบางสาขาบางวิทยาลัยบางสาขานี่เขายังชั่วหน่อยนะรับสมัครนักศึกษาและให้โอนย้ายครูพร้อมอุปกรณ์การเรียนการสอนในสาขานั้นไปให้วิทยาลัยแห่งอื่นที่เปิดสอนคือไม่ได้ปิดทั้งหมดนะฮะบางแห่งและบางสาขา
ค่ะ อืม
ทีนี้ต่อไปนะฮะส่วน ระดับปวช 2-3 ที่เปิดสอนอยู่กำลังพิจารณาว่าจะโอนย้ายไปเรียนรวมในวิทยาลัยที่มีการโอนย้ายครูไปด้วยหรือไม่คือเมื่อเขาปิดสาขานั้นในวิทยาลัยนั้นนะก็แปลว่าปิดทั้งสาขานะเพราะฉะนั้นคนที่เรียนปี2ปี3ทำไงฮะคือเขาพูดถึงไม่รับปี58ใช่ไหม
ค่ะ อืม อืม ค่ะ
เมื่อปี57เนี่ยก็ต้องยกชั้นขึ้นไปเรียนปี2ปี3ทีนี้เขาเลยบอกว่าจะโอนย้ายนะครูไปด้วยซึ่งที่ประชุมเห็นด้วยและเชื่อว่าการจะบรรเทาปัญหาการทะเลาะวิวาทลงได้
ค่ะ อืม
อันนี้เนี่ยต้อง ลองดูก็ได้ครับถ้าท่านสรุปออกมาแล้วนะฮะ
ค่ะ อืม
ทดลองดูถ้าว่ามันถูกต้องมันทำได้จริงนะท่านก็เดินหน้าต่อไปนะก็โดยให้วิทยาลัยแห่งนั้นเนี่ยต้องพัฒนาก็รู้ตัวปัญหาแล้วว่าวิทยาลัยแห่งนี้นะโดยเฉพาะยิ่งสาขานี้นะเป็นตัวปัญหาจริงๆเลยและทำไงถึงให้วิทยาลัยแห่งนี้เนี่ยสามารถที่จะเปิดสาขาดังกล่าวนี่คืนมาได้อีกทีจะต้องปรับปรุงพัฒนาอย่างไรต่อไป
อืม
ก็ต้องว่ากันอีกทีนะเพราะฉะนั้นถ้าคุณมีข้อสรุปอย่างนี้นะจะลองทดลองดูก็ได้
ค่ะ
เพราะนักวิทยาศาสตร์ต้องกล้าทดลองนะแต่ต้องกล้าสรุปนะฮะ
อืม
ถ้าถูกก็ต้องสรุปว่าถูกถ้าผิดก็สรุปว่าผิดนะฮะ
ค่ะ
ทีนี้คุณเชยพฤกษ์นะกล่าวต่อว่าสสจะเตรียมจัดทำโครงการครีอาชีวศึกษา เพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมให้เด็กเรียนต่อสายวิชาชีพอันนี้ผมก็ว่าดีนะฮะแต่นี้คุณต้องให้ความร่วมมือคือไปให้ความร่วมมือกับสพฐคือการศึกษาขั้นพื้นฐานทั่วทั้งประเทศก็คือประถมปลายมัธยมต้น
อืม
ประถมปลายกับมัธยมต้นนะฮะทั้งสองระดับชั้นเลยนะฮะ
อ๋อ ค่ะ
ประถมปลายก็ประมาณ
ป.4 ป.5 ป.6 อาจจะเอาที่ป .6 อย่างเดียวไหมคะคุณหมอ
แล้วมัธยมต้น ไม่ได้ฮะต้อง
อ๋อ4 5 6 เลย
ไปเลยประถมปลายนะ
ค่ะ
และมัธยมต้นม.1 ม.2 ม.3 ต้องเตรียมเข้า6ปีเลยนะฮะคุณต้องเตรียมเข้า6ปีนะไปเตรียมปีเดียวไม่พอฮะ
อืม อ๋อค่ะ
เพราะว่าพฤติกรรมเนี่ยเกิดขึ้นจากการสั่งสมการกระทำ
อืม
เพราะฉะนั้นถ้าคุณจะตรงไปเตรียมพรีอาชีวะนี่ผมเห็นด้วยนะฮะคุณลงไปเตรียมเลยแต่การเตรียมคุณต้องช่วยเขาด้วยนะไม่ใช่บังคับเขาอย่างเดียวอย่างเช่นกระทรวงศึกษาธิการทั้งกระทรวงเนี่ยต้องสนับสนุนครูที่มีความสามารถในการที่จะฝึกสอนวิชาชีพเนี่ยลงไปยังโรงเรียนทุกแห่ง โอ้โหไม่ทราบจะทำได้หรือเปล่าค่อยๆทำก็ได้เพราะว่าผมมีตัวเลขอย่างนี้นะฮะผมมีตัวเลขว่าในเมืองไทยมี
ค่ะ
72,944 หมู่บ้าน
ค่ะ
ผมหวังนะฮะผมฝันนะฮะแล้วคิดว่าน่าจะทำได้ก็คือในทุกหมู่บ้านเนี่ยควรจะมีโรงเรียนอย่างน้อยระดับมัธยมต้น ถ้าจะเป็นไม่ได้คือมัธยมปลายไปเลยทุกหมู่บ้านนะ
โอ้ทุกหมู่บ้านเลยนะคะ
ถ้าจ บเฉพาะประถมปลายนี่ผมไม่เห็นด้วยนะฮะเพราะอย่างน้อยเนี่ยนะการศึกษาขั้นต่ำเนี่ยอย่างน้อยต้องจบ มัธยมต้น เมื่อเป็นอย่างนี้เนี่ยทำอย่างไรที่กระทรวงศึกษาธิการเนี่ยจะผลิตครูที่มีความสามารถในเชิงวิชาชีพเนี่ยนะฮะที่จะสนับสนุนโรงเรียนในระดับหมู่บ้านโอ้นี่เป็นผมว่าเป็นเรื่องใหญ่นะ
ค่ะใช่
และเป็นโจทย์ใหญ่และเป็นเรื่องที่ดี
ค่ะ
ก็แปลว่าสมมุติถ้ามี 72,944 โรงเรียนสมมตินะฮะ เป็นหน้าที่กระทรวงศึกษาธิการต้องผลิตครูซึ่งสามารถไปฝึกสอนวิชาชีพ ให้โรงเรียน 72,944 แห่ง
อืม
แปลว่าอย่างน้อย กระทรวงศึกษาธิการต้องผลิตบัณฑิตที่สามารถไปเป็นครู
อืม
สอนวิชาชีพได้ต่างๆไม่ว่าจะเป็นวิชาชีพก่อสร้าง
อืม
ช่างปั้นช่างแกะสลักช่างฟ้อนช่างร้องนักร้องเพลงนักแต่งนวนิยายหรือช่างเครื่องยนต์ช่างเครื่องมอเตอร์ไซค์ช่างเครื่อง air condition
อืม
หรือช่างก่อสร้างฉาบปูนทาสีดัดลวดอะไรเงี้ยขึ้นรูปลวดขึ้นรูปโครงเหล็กเป็นต้น
อืม
นะกระทั่งไปถึงกีฬาและดนตรีด้วยนะครับเพราะตัวนี้เป็นสายอาชีพทั้งหมดและเป็นอาชีพได้ด้วยทั้งนั้น
ก็คือนอกจากสายสามัญวิชาทั่วไปคณิตวิทยาศาสตร์ภาษาอังกฤษภาษาไทยอะไรอย่างนี้แล้วนะคะก็มีเรื่องของสายอาชีพรวมเข้าไปอยู่ในโรงเรียนทั้ง 70,000 กว่าโรงเรียนทั่วประเทศด้วย
นะ ใช่ครับ ใช่ครับแล้วควรจะต้องเริ่มตั้งแต่ประถมปลายนะฮะ
ค่ะ
และก็มัธยมต้นด้วยผมเห็นเพื่อนผมบางคนเนี่ยเขาแกะสลักเก่งมาก
แต่ ค่ะ ค่ะ
แกะสลักเก่งมากแล้วเวลาต่อมาเนี่ยนะความที่ประเทศไทยเนี่ยโครงสร้างการศึกษานะไม่ได้ตำหนิใครคนใดคนหนึ่งเนี่ย
ค่ะ อืม
ไม่ได้เอาใจใส่ในการที่จะพัฒนาศักยภาพของคนไทยให้มันสูงต่อยอดไปเรื่อยๆ
ค่ะ
บางคนเนี่ยตอนนั้นเนี่ยผมเรียนม.1 นะเขาแกะสลักเยี่ยมจริงๆเลยป .5 ป.6
อืม
ด้วยคนคนนี้เนี่ยผมก็เฝ้าแต่หวังว่าเวลาเขาจบมัธยมปลายนี่นะ
ค่ะ
หรือมัธยมต้นเนี่ยเขาน่าจะต่อสายนี้ได้คือไปแกะสลักอะไรที่มันวิเศษล้ำเลิศและสามารถที่จะขายแพงๆได้
ค่ะ
เช่นงานแกะสลักของเขาหรืออาจจะเป็นงาน painting ก็ได้เพราะแกะสลักเนี่ยพัฒนาเป็น painting ได้เนี่ย
อืม
นะสามารถขายชิ้นงานชิ้นหนึ่งได้เป็นแสนบาทเป็นต้นทำได้นะแต่สุดท้ายมันไม่มีฮะเขาไปไม่รอดไม่รู้ไปทำไงสุดท้ายเขาหลุดจากโรงเรียนไปเลย
ค่ะ ค่ะเท่าที่จำได้ค่ะคุณหมอเหมือนว่าสมัยประมาณประถมแล้วก็รวมไปถึงมัธยมเขาจะมีเหมือนกันนะคะเช่นกพอ วิชาการงานพื้นฐานอาชีพนะคะซึ่งจะมีเนี่ยสอนพวกการปั้นการ
ครับ อ่า
แล้วก็มีเรียนเป็นเหมือนวาดเขียนโครงร่างการก่อสร้างอะไรร่างแบบอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ถือว่าจัดอยู่ในสายอาชีพที่คุณหมอหมายถึงด้วยเหมือนกันไหมคะ
อ่า อ่าอ่า ใช่ฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยที่สอสเนี่ยท่านบอกว่าจะต้องมีโครงการพรีอาชีวศึกษานี่ผมเห็นด้วยเลยนะแต่ท่านต้องทำในระดับขอบเขตใหญ่นะไม่ใช่
อืม
just แค่หรือไม่ใช่เพียงแต่ไปทำม.3 ที่เขากำลังจะเข้าปวช1
อืม
2 3หรือว่าปวทหรือปวสอะไรก็ตามคุณต้องทำตั้งแต่ประถมปลายนะ
ค่ะ
คือเขาเรียกป.4 ป.5 ป .6 ใช่ไหมฮะแล้วม.1
ใช่ค่ะใช่
ม.2 ม.3 คุณต้องไปพรีอาชีวศึกษาตรงนี้เพราะเขาจะมีรายละเอียดของเขานะ
อืม ค่ะ
คือเขาไปวิจัยในกลุ่มของเขาเองนะเราเคารพความคิดเห็นเขานะแต่เราเห็นว่าถ้าทำอย่างนี้เนี่ยมันจะแก้ที่ปลายเหตุเราอยากจะแก้ที่ต้นเหตุและแก้ที่รากเหง้าเลยแต่ถ้าเริ่มต้นที่ปลายเหตุก่อนก็ไม่ว่าอะไรแต่ถ้าคุณแก้ที่ปลายเหตุนะคุณก็ไม่สามารถแก้รากเหง้าของมันได้
ค่ะ
นะผมคิดอย่างนี้นะฮะท่านลองรับฟังความคิดเห็นผมเป็นประกอบการพิจารณาเพราะเราไม่ได้เป็นคนผูกขาดความคิดนะ
ค่ะ
ท่านบอกว่าเป็นการเตรียมความพร้อมให้เด็กนักเรียนต่อสายอาชีพนะฮะสไลด์เก่าเมื่อกี้ฮะ จะได้เป็นส่วนหนึ่งของการ การแก้ปัญหานักเรียนนักศึกษาก่อเหตุทะเลาะวิวาทกัน คราวนี้เขาบอกว่าจากการประชุมร่วมระหว่างรัฐมนตรีศึกษาและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อกำหนดมาตรการที่แก้ปัญหาดังกล่าวเห็นว่าที่เด็กก่อเหตุเพราะเด็กปรับตัวไม่ได้นี่สไลด์ต่อไปเลยนะฮะ
อืม
เขากล่าวว่าเด็กปรับตัวไม่ได้ปรับตัวอะไรไม่ได้เดี๋ยวต่อไปเลย
อ่า
นะเดี๋ยวต่อไปเขาบอกงี้นะเพราะชั้นม.3 และม.6 ที่มีการเรียนการสอนต่อเนื่องเต็มวันเขาว่างั้นนะเขาว่าอย่างนั้น
อืมค่ะ
แต่เมื่อเข้าสู่การเรียนปวช หรือว่าปริญญาตรีจะเรียนด้วยการค้นคว้าด้วยตัวเองก็เลยบอกว่านักเรียนมีเวลาว่างในการรอเรียนเวลาเรียนวิชาต่อไปเยอะนี่เขาวิเคราะห์นะเราไม่ได้ติเขาว่าเขาผิดหรือถูก
ค่ะ อืม
เขาคิดของเขาอย่างนี้แต่ผมขอคิดเพิ่มเติมได้ไหมครับ
ค่ะ
คือถ้าคุณปลูกฝังให้เด็กเขารักนี่นะ เขาจะขนขวายเองอ่ะสมมติเด็กที่เขารักกีตาร์นะผมเห็นเลยคุณไม่ต้องไปบังคับเขานะเพราะมันเจ็บนิ้วนะกดสายให้เจ็บนิ้วแล้วคุณต้องฝึกนิ้วนะแต่ละสายคุมแต่ละสายนะเขาไปฝึกเขาเองเลย
ใช่ค่ะ ใช่ ค่ะ อืม
แล้วฝึกเขาเองนี่ฝึกเร็วกว่าอีกผมมีญาติผมคนหนึ่งอ่ะ
ค่ะ
คือในครอบครัวอาจารย์ธิดาเนี่ยขออนุญาตนะฮะไม่ใช่เรื่องส่วนตัวเขามีพี่น้องเยอะแล้วพี่น้องอาจารย์ธิดาเขารักร้องเพลงเพราะน้องๆนี่เขาชอบดนตรีหมดเลยแล้วน้องหลายคนนี่เขาไปฝึกกีตาร์แล้วมีหลานน่ะ
ค่ะ ค่ะ อืม
นะฮะเขา เที่ยวมองดูว่าดีอย่างไรแล้วก็ไปซุ่มฝึกตัวเอง 3-4 เดือนกลับมาเข้าวงได้เลยเล่นเก่งเท่ากับอาทั้งหลายที่ซ้ำไปนี่แปลว่าเนี่ยถ้าคุณปลูกฝังความรักในสิ่งนั้นให้กับเขาเนี่ยเขาจะใช้เวลาว่างในการที่ไปขนขวายสร้างความสุดยอดให้กับตัวเอง
อืม ค่ะ
เพราะ
อืม
ผมเห็นนะฮะท่านผู้ชมลองไปดูสิครับตอนนี้มีเด็กบางคนเนี่ยชนะเลิศที่รัสเซียนะไปเล่นกีตาร์เนี่ยกีตาร์คลาสสิกอ่ะเด็กไทยนะไปแข่งกับยุโรปทั้งหมดเลยนะผมภูมิใจและตื้นตันใจมากแต่มันเป็นผลิตภาพของครอบครัวครับของครอบครัวทำอย่างไรถึงจะเอาวิธีการอย่างนี้เนี่ยมาใส่ในอาชีวศึกษาฮะผมเห็นด้วยฮะคือคุณจะไปทำไอ้
ค่ะ อืม ค่ะ
pre เขาเรียกนะ pre อาชีวศึกษาแต่คุณติเขาบอกว่าเขาไม่รู้
อาชีวะค่ะ เหมือนปรับตัวไม่ได้
นะมีเวลาว่างเยอะ
ค่ะ
นะก็เลยไม่รู้ว่าต้องค้นคว้าด้วยตัวเองมีเวลาว่างเยอะก็เลยเนี่ยต่อไปเลยนะฮะเขาบอกอย่างนี้นะฮะเด็กบางคนใช้เวลาว่างไม่เหมาะสมนี่จริงฮะไปจับกลุ่มในที่อโคจรนี่ก็จริงอีกมั่วสุมก่อเหตุทะเลาะวิวาทนี่ก็จริงอีก
ค่ะ อืม
ดังนั้นสสจึงเตรียมจัดโครงการพรีอาชีวศึกษานำนักเรียนปวช 1และก็ปวส 1ทุกคนมาอบรมเตรียมความพร้อมในหลักสูตรแบบบูรณาการตรงนี้ผมขอเติมนิดนึงได้ไหมครับ
ค่ะ
ที่สำคัญที่สุดนี่นะคุณต้องสร้างความรักในวิชาชีพให้กับเขาก่อน และความรักในวิชาชีพเนี่ยไม่ใช่ว่าตั้งแต่ปวช 1หรือปวส 1มาจับไม่ได้ฮะคุณต้องไปสร้างความรักในวิชาชีพของเขา
ตั้งแต่ประถมศึกษา
ประถมปลายแล้วครับแล้วก็มัธยมต้นแล้ววิธีการสร้างความรักในวิชาชีพก็คือว่าคุณต้องมีครูดีๆฮะครูที่เขารักในวิชาชีพจริงๆครูไม่จำเป็นต้องเป็นอัจฉริยภาพนะ
อืม
แต่ให้เขารักจริงๆเถอะผมเนี่ยสมัยมัธยมต้นเนี่ยผมเห็นครูวาดเขียนคนหนึ่งดีมากเลย คือเขาเอาดอกกุหลาบมาตั้งไว้และนักเรียนลองวาดดู นะนักเรียนก็พยายามวาดเสร็จแล้วครูเขาจะแนะ
ค่ะ
ว่าจะจับภูกันยังไงปาดยังไงวาดยังไงนะฮะแล้วก็แตะยังไงแต้มยังไงเนี่ยมันจะเป็นดอกกุหลาบขึ้นมาเลยถ้ายังทำไม่ได้นี่ก็อาจจะวาดโครงร่างด้วยดินสอก่อนโอ้โหเนี่ยทำให้นักเรียนห้องผมเนี่ยวาดรูปได้ค่อนข้างจะดีนะแต่อย่างที่กราบเรียนเนี่ย
ค่ะ อืม
พอเก่งจริงๆแล้วเขาคิดโอ้เธอฉันจบแล้วฉันจะไปเรียนต่อที่ไหนแล้วใครจะมารับฉันเข้าทำงานอย่างนี้เป็นต้น
ค่ะ
จริงๆเนี่ยสายนี้ก็คือสายศิลปะ เพราะฉะนั้นโรงพิมพ์ต่างๆนี่นะฮะที่ผลิตหนังสือเรียนอย่างครูเนี่ย ครูอย่างกระทรวงศึกษาธิการเนี่ยเวลาไป บอกโรงพิมพ์ไหนเนี่ยนะที่จะมา รับพิมพ์องค์การค้าคุรุสภาก็ได้หรือโรงพิมพ์ไหนก็ได้โรงพิมพ์เอกชนเนี่ยก็มีข้อ ตกลงกับเขาว่าถ้าคุณจะพิมพ์เนี่ยนะต้องมี artwork นะแล้วคุณจะต้องมีอะไรนักเรียนที่จบปริญญาหรืออาจจะจบปวช ปวสจากที่นี่ที่เนี่ยรับเข้าไปเราถึงจะรับงานคุณอย่างนี้รัฐบาลจะช่วยได้
ค่ะ
นี่เขาไปติฮะว่าเด็กบางคนซึ่งจริงนะฮะ
ค่ะ
ใช้เวลาว่างไม่เหมาะสมแต่ต้องหันกลับมาดูครูนะฮะแปลว่าครูเนี่ยไม่ประสบผลสำเร็จในการที่จะปลูกฝังความรักในวิชาให้กับนักเรียน
อือฮึ ค่ะ
ครูต้องปลูกฝังนะฮะ
อือฮึ
อย่าไปเอ้ยก็เขาไม่ดีเองอย่าไปติคนอื่นเลยเราต้องทบทวนตัวเองดีกว่าเฮ้ยเราทำดีที่สุดแล้วหรือยังเอ๊ะเราเป็นครูที่ดีแล้วหรือยังเราสามารถประสบผลสำเร็จในการที่จะปลูกฝังความรักในวิชาให้กับนักเรียนแล้วหรือยัง
อืม
ถ้าปลูกฝังได้ในปัญหานี้จบเลยฮะ
ค่ะ
จบเลยฮะแล้วผมก็ไม่ทราบผมเห็นด้วยกับท่านนะฮะ ว่าที่ท่านวิเคราะห์ที่ถูกแล้วก็คือว่ามีเวลาว่างเยอะและเขาไม่ได้ใช้เวลาว่างไปในการค้นคว้าอะไร
ค่ะ อือฮึ
แต่ประเด็นก็คือว่าแล้วคุณจะแก้ปัญหานี้อย่างไรครับ
อืม
แล้วผมคิดว่าของผมนะฮะท่านลองไปพิจารณาดูก็คือว่า เป็นหน้าที่ของครูท่าน ประถมปลายด้วยมัธยมต้นด้วยในการปลูกฝังความรักในวิชาขึ้นมาเพราะสไลด์เมื่อครู่นี้ต่อมาเลยนะฮะเด็กบางคนใช้เวลาว่างไม่เหมาะสมไปจับกลุ่มในที่อโคจรมั่วสุมก่อเหตุทะเลาะวิวาทสสจึงเตรียมจัดโครงปรีอาชีวศึกษานำปวช1ปวส1ทุกคนมาอบรมเตรียมความพร้อมในบูรณาการเอาต่อไปเลยนะครับโดยจะปรับพื้นฐานความรู้ระเบียบวินัยทัศนคติและการจัดสรรเวลาเรียนให้กับนักเรียนโดยจะใช้เวลาในการอบรม
ค่ะ
2-3 เดือนทั้งนี้ทางสสก็บอกว่าจะนำเสนอพลเรือเอกณรงค์ท่านเป็นรัฐมนตรีศึกษาธิการเพื่อพิจารณาในสัปดาห์หน้าผมว่านี่มันผิวเผินมากแล้วมันไม่ไปแตะที่หัวใจ
ค่ะ
คือถ้าคุณปลูกฝังความรักในวิชานี่นะ
อืม
คุณไม่ต้องห่วงเลยเขาจะใช้วิชาเขาจะใช้เวลาว่างในการไปค้นคว้า
ค่ะ
อย่างเช่นเด็กที่เขาเรียนสถาปัตย์เขาจะไป ค้นในเน็ตเลย
อือฮึ
ว่าออกแบบตึกสูงๆยังไงนะแล้วจะเดินท่อยังไงแล้วก็ถ้ามีพื้นที่แค่1 ไร่นะจะปลูกสร้างตึกสูง50 ชั้นได้หรือไม่เขาจะไปค้นเลยฮะว่าประเทศนั้นทำอย่างนี้ประเทศนั้นทำอย่างนี้ไม่ต้องห่วงเลยว่าเขาจะใช้เวลาว่างในการจะไปมั่วสุมทะเลาะเบาะแว้งกัน
ค่ะ อืม ค่ะนี่ก็คือมาตรการนะคะที่ทางสำนักงานคณะกรรมการอาชีวศึกษา ได้ลองนำเสนอหลังจากที่มีการประชุม 21 แห่งที่มีความเสี่ยงในการที่จะก่อเหตุทะเลาะวิวาทแต่ว่าเด็กก็เหมือนผ้าขาวแหละค่ะคุณผู้ชมจริงๆมาตรการเหล่านี้เนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งในการที่เราจะร่วมกันแก้ปัญหานี้แต่ถ้าจะให้แก้กันอย่างตรงจุดจริงๆเนี่ยดิฉันว่าสถาบันครอบครัวก็ถือว่ามีความสำคัญรวมไปถึงเรื่องของครูนะคะที่ทางคุณหมอได้บอกไปทั้งครูและสถาบันครอบครัวเนี่ยมีส่วนช่วยในการปลูกฝังเด็กเยาวชนนะคะให้เติบโตแล้วก็ก้าวต่อไปอย่างมีอนาคตจริงๆเรื่องของเด็กปรับตัวอะไรไม่ทันเนี่ยดิฉันเชื่อว่าไม่ใช่เฉพาะสายอาชีวะหรอกค่ะที่อาจจะใช้เวลาว่างที่ไม่ก่อให้เกิดประโยชน์จริงๆสายสามัญเนี่ยปัญหาเด็กโดดเรียนก็เยอะทั้งๆที่เขาก็มีเวลาเรียนเต็มแต่ก็ยังหาโอกาสโดดเรียนออกไปกระทำสิ่งที่ไม่ดีได้อยู่ดีเพราะฉะนั้นครูและสถาบันครอบครัวก็เป็นอีกส่วนหนึ่งนะคะที่จะร่วมกันแก้ปัญหานี้ได้นะคะเดี๋ยวช่วงนี้เราพักกันก่อนสักครู่ค่ะกลับมาช่วงหน้ามีอีกหนึ่งเรื่องที่ต้องพูดคุยกันแต่เรื่องอะไรต้องติดตามชมค่ะ ตอนเราคุณผู้ชมกลับเข้าสู่รายการเดินหน้าต่อไปนะคะในช่วงนี้เป็นช่วงสุดท้ายแล้วค่ะคุณผู้ชมยังคงอยู่กับทางนายแพทย์เหวงโตจิราการและดิฉันกุลธิดาชวนกุลนะคะช่วงนี้ค่ะเราจะมาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของการลงประชามติที่ทางสกอตแลนด์เนี่ยนะคะจะแยกประเทศออกจากสหราชอาณาจักรก่อนหน้านี้เราถอดบทเรียนไปแล้วนะคะว่าผลของการลงประชามติที่ออกมานั้นสะท้อนให้เห็นถึงอะไรแต่ว่าครั้งนี้จะมาในโหมดของคนที่ไปดูงานค่ะเพราะว่าหลายๆคนก็ให้ความสนใจแล้วก็ให้ความสำคัญกับการลงประชามติที่ถือว่าเป็นครั้งประวัติศาสตร์เลยก็ว่าได้นะคะที่เรื่องของการแบ่งแยกดินแดนเนี่ยจะนำมาสู่การลงประชามติกันนายสมชัยศรีสุทธิยากรค่ะคุณหมอคะ <laughs> เป็นกกต.
ดารา
ไปดูงานก็เกิดการวิพากษ์วิจารณ์จากหลายภาคส่วนว่าเอ๊ะ การเลือกตั้งของตัวเองที่ผ่านมายังดูเหมือนการจัดการอะไรยังไม่ค่อยจะดีเลยแต่ว่าไปดูงานครั้งนี้เนี่ยเหมือนมองว่าเป็นเรื่องของการสิ้นเปลืองงบประมาณเพราะไม่รู้จะเอามาใช้ได้จริงหรือเปล่ามุมมองคุณหมอมองยังไงบ้างคะ